สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ในงบประมาณ 30,000 กลางๆนะครับ แล้วก็เป็น 5,000 ซีรีส์ทั้งหมดเลยเดี๋ยวค่อยๆ ไล่ทีละเครื่องแล้วกันนะครับอ่ะเครื่องแรกครับ 35590 ครับ 35,590 Intel i5 Gen 14 ครับ 14400F 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 GHz นะครับ การ์ดจอก็เป็นของ Colorful RTX 5060 นะครับ เป็นตัว8 GB GDDR7 นั่นเองตามนี้นะครับ เป็นตัว Battle นั่นเองนะครับผม 2 พัดลม แล้วก็มีไฟตรงนี้นี่ครับ มีไฟตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ลองเสยดูนิดหนึ่งครับ เป็นแบบแนว clean clean เรียบๆนะครับ อ่ะ ตามนี้พัดลมสวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมแรมเป็น 32 GB DDR5 bus 6000 Apacer Nox นั่นเองตามนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดน้ำเนี่ยเป็น 3 ตอน 360 มม ID Cooling INF นั่นเองตามนี้ปั๊มน้ำสวยจัดเต็มระบบอย่างนี้ แล้วก็มีตัวล็อกสายมาให้ 3 จุดตรงนี้นะครับผม M2 เป็น NVMe นะครับ ความจุก็อยู่ที่1 TB เป็นตัว WD Blue ครับ SN 580 1 TB ตามนี้นะครับ แล้วก็ Motherboard เป็น B760M PG Lighting จากแบรนด์ ASRock นั่นเองตามนี้ DDR5 นะ แล้วก็ตัว power supply ครับ power supply ตัวนี้เป็น 700 วัตต์ 80 พัทไว้ Xigmatek นั่นเองตามนี้นะครับผม แล้วก็เคสก็เป็น Xigmatek Cubic จะเป็นแบบแนวลูกบาศก์ตรงตัวเลยครับนี่พัดลมของเคสมีมาให้กี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวถูกปะล่าง 3 ตรงนี้ 2 แล้วก็หลัง 1 6 ตัว แล้วก็ติดตั้งพัดลมชุดน้ำไป พัดลม 9 ตัวเครื่องนี้ปรับไฟผ่านรีโมทได้ จบเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้นะ 35590 ลองพิจารณากันดูแล้วกันเคสหล่อมากนะครับ ต่อมาครับ เครื่องกลางคือเครื่องนี้ เครื่องนี้ 39,690 เกือบเกือบ40,000 แล้วกันนะ เครื่องนี้เดี๋ยวมาดูกัน เอาที่เคสก่อนเลย เคสตัวนี้ ชื่อเคสรุ่นอะไรนะจานเฮล
W2851F
เนวิล
2851F
2851M ซามาเนวิล 2851M นะครับ อันนี้ชื่อเคสของมันนะ แล้วก็พัดลมที่ติดมากับตัวเคสรู้สึกว่าจะมี 3 ตัวนะ ตรงนี้ 2 ตัวแล้วก็ด้านหลัง 1 ตัวนั่นเองครับ อ่ะโอเค สเปคตัวเครื่องครับ Intel i5 13400F ครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.6 จิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM เป็น XPG ครับ ตัวนี้คือ 32 จิก DDR5 bus 5600 นั่นเอง 16 จิกคูณ 2 ด้วย Channel M2 NVMe ครับ 512 จิก Cape นั่นเองตามนี้นะ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ 5060 Ti นะครับ เป็นตัว 8 GB G DDR7 เป็นตัว OC Edition นะครับจากแบรนด์ Zotac นั่นเองตามนี้นะ 2 พัดลมนะครับชุดน้ำเป็น 2 ตอน 240 มม เป็นตัว Sama Dream Series นะครับปั๊มน้ำถ้าคุณไม่ชอบโหมดที่ผมตั้งให้นะครับ คุณสามารถเข้าแอปของ Sama เพื่อมาเปลี่ยนธีมตรงนี้ได้นั่นเองตรงนี้นะครับผมคุณก็กด stop แล้วคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันสามารถอัปโหลด พวกรูปภาพหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เข้าไปไว้ในจอตัวนี้ได้นั่นเองตามนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่ะโอเค สายถักเนี่ยเป็น Hyperzen 8 pin ที่ตัวการ์ดจอ 24 pin ลูกค้าไม่เอานะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Motherboard Motherboard ตัวนี้คือ MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi DDR5 มีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth ในตัวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Power Supply ครับเป็น 700 วัตต์ 80 พัท White Xigmatek นั่นเอง ประกอบมาสวยงามลงตัวตามนี้ ไฟในเครื่องทุกอย่างปรับผ่าน MSI Center ได้นะครับ ใครไม่ชอบน้ำเงินปรับเป็นสีขาวได้นี่ นี่ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไว้เปลี่ยนไฟในเครื่อง ส่วนตัว ปั๊มน้ำก็ตามที่ผมบอกไป ใครไม่ชอบธีมที่ผมตั้งไว้มาเปลี่ยนเอาตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค จบ 39690 นะครับ ต่อมาครับมาดูเครื่องนี้กัน เครื่องนี้ผมต้องใช้คำว่าผมชอบมากเลยนะ พอประกอบออกมาแล้วมันเป็นโทนดำทั้งหมดอ่ะ มันดูแบบ clean clean ดูดุดุมากนะครับ แต่มันเป็นดำดำแบบ clean clean นะครับผม อ่ะโอเค จบไปที่ 36890 เดี๋ยวเราค่อยๆเหลากันไปครับ CPU เป็น Intel i5 12400F นะครับ เป็นตัว 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GB นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ย RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 3600 Thermaltake นั่นเองนะ แล้วก็ซิงค์ลมระบายความร้อนนะครับ ซิงค์ลมระบายความร้อนตัวนี้คือXigmatek เดี๋ยวผมดูก่อนนะ Xigmatek เป็นตัว AK6 Duo Digital นะครับผม เป็นตัว Two Tower 2 พัดลม แล้วก็มีจอบอกสถานะ CPU การ์ดจอ RAM ด้วยนะครับ มันจะสลับทำงานไปเรื่อยตามนี้ ตรงนี้ก็เป็นไฟตัดเส้นขอบนะครับ พัดลม 1 ตัวแล้วก็ตัวที่ 2 จะอยู่ตรงขั้นกลางตรงนี้ Two Tower นะ 6 Heat Pipe ทองแดงนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะโอเค ก็เป็นแบบ clean clean ดุดุใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ M2 ครับ NVMe 1 TB WD Blue SN 580 นั่นเองตามนี้ แล้วก็การ์ดจอครับ การ์ดจอตัวนี้คือ 5060 Ti นะ เป็นตัว8 GB G DDR7 นั่นเองครับ เป็นตัว OC Edition จากแบรนด์ Zotac ครับ แล้วก็ในส่วนของ Motherboard Motherboard ตัวนี้คือ MSI B760M A Wi-Fi ตามนี้นะ มีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Power Supply ครับ 800 วัตต์ 80 พัท White Megamax Showman นั่นเองนะ แล้วก็เคสครับ ไม่พูดไม่ได้เลยเคสตัวนี้คือ Corsair 3500X Black นั่นเองครับ พัดลม Corsair 3 ตัวครับ อยู่ตรงนี้ นะเป็น ARGB ปรับไฟได้นะ อันนี้ก็ตั้งไว้เป็นโทนแบบม่วงๆหน่อย ดุมากเครื่องนี้หล่อจัดเต็มระบบตามนี้ถามว่าเปลี่ยนเป็น DDR5 ได้ไหมเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วก็เปลี่ยนแรมเนาะให้มันเป็น DDR5 เรื่องราคาก็มันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์ถามที่แอดมินแล้วกันนะครับผมจบเรียบร้อย 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ใครงบเท่าไหร่ทักมาคุยกันครับ ยินดีให้บริการวิดีโอคอลดูของก่อนได้ก่อนที่จะชำระเงินนะครับ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะ ฝากด้วยแล้วกันที่ BossPC ครับ